สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเกล้าในรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูมีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับคำอุทานมาฝากนักเรียนกันค่ะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ คำอุทานนะคะ คือคำที่ใช้แสดงอารมณ์ของผู้พูดในขณะที่ตกใจ ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ และความรู้สึกอื่นๆค่ะ โดยจะมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับอยู่ค่ะ ไม่ใช่เครื่องหมายตกใจนะคะ เขาเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีค่ะ เรามาดูนะคะ วันนี้คุณครูมีคำอุทานที่ใช้แสดงอาการและความรู้สึกต่างๆเยอะแยะมากมายเลย มาดูที่ตัวแรก คำอุทานที่ใช้แสดงอาการตกใจ มักจะปรากฏคำเหล่านี้ค่ะ นักเรียนเคยร้องออกมาหรือเปล่า อุ๊ย ว้าย ตายจริง คุณพระ ถ้าเคยนะคะ ก็แสดงว่านักเรียนเนี่ยน่าจะกำลังตกใจอยู่ในขณะที่ร้องคำเหล่านั้นออกมานั่นเอง ต่อไป คำอุทานที่ใช้แสดงอาการประหลาดใจ จะปรากฏคำว่า เอ๊ะ หืม ฮะ เช่นประโยค เอ๊ะ นี่ใช่ของฉันไหมนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คือคำอุทานที่ใช้แสดงอาการประหลาดใจค่ะ ลักษณะต่อไปนะคะ คำอุทานที่แสดงความรู้สึกถึงการรับรู้หรือการเข้าใจนะคะ มักจะปรากฏคำว่า เออ อ้อ อ๋อ เช่น อ๋อ หนูเข้าใจวิชาภาษาไทยแล้วค่ะคุณครู อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ คำอุทานที่ใช้แสดงอาการเจ็บปวด นักเรียนน่าจะเคยร้องกันออกมานะเนี่ย เช่นคำว่า โอ๊ย โอย อุ๊ย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าเป็นภาษาถิ่นในภาคอีสานของเราเนี่ย อาจจะใช้คำว่า เออ หรือ อือ ขำๆนะคะ ต่อไปนะคะ คำอุทานที่ใช้แสดงความรู้สึกสงสารหรือเห็นใจ นักเรียนมักจะเคยพบเคยได้ยินคำเหล่านี้นะคะ เช่นคำว่าโธ่ โถ พุทโธ อนิจจา อย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น นักเรียนอาจจะไปพบแมวหรือสุนัขบาดเจ็บอยู่นะคะ เราก็อาจจะใช้คำว่า โถเจ้าเหมียว โถเจ้าหมาน้อย อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ คำอุทานที่แสดงอาการร้องเรียก เราอาจจะกำลังเรียกใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้เรานะคะ เราอาจจะ ใช้คำพูดว่า เฮ้ย เฮ้ นี่ มาหาฉันหน่อย เฮ้ จำฉันได้ไหม คำพูดประมาณนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปคำอุทานที่แสดงความรู้สึกโล่งใจ มักจะปรากฏคำว่า เฮ้อ เฮ้อ เช่น เฮ้อ ฉันทำงานเสร็จแล้ว เฮ้อ ในที่สุดก็ทำงานเสร็จสักที ต่อไปกันเลยค่ะ กับคำอุทานที่แสดงอาการโกรธเคือง อย่างเช่นคำว่า ชิชะ อุเม คำว่าอุเม นักเรียนก็น่าจะไม่เคยได้ยินนะคะ เพราะว่ามักจะใช้ในคำประพันธ์หรือวรรณคดีค่ะ แต่ที่นักเรียนน่าจะเคยพูดนะคะ น่าจะเป็นคำว่า เช่นนักเรียนโกรธเพื่อนอยู่นะคะ แย่งของฉันไปได้ยังไง ต่อไปนะคะ คำอุทานที่แสดงอาการดีใจ เช่นคำว่าชโย หรือเย่นะคะ นักเรียนเนี่ยน่าจะเคยใช้บ่อยนะเนี่ย เวลาได้ของที่เราชอบ ของที่เราอยากได้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็มักจะร้องคำเหล่านี้ออกมากันใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำอุทานเป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาลองฝึกสมอง ลองทดสอบ ทำแบบทดสอบง่ายๆกันดูค่ะ เราไปทำกันเลยดีกว่า ข้อแรกนะคะ ข้อใดเป็นคำอุทานบอกอาการสงสาร ข้อไหนคะ ข้อ1 2 3 หรือ 4 ง่ายมากเลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ค่ะ อนิจจา พุทโธ หรือโถนะคะ ใช้เป็นคำอุทานบอกอาการสงสารค่ะ ข้อต่อไป จุดๆๆ มีรถชนกันที่ตรงนั้น น่าจะใช้คำไหนไว้ด้านหน้าคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 3 ค่ะ ว้าย มีรถชนกันที่ตรงนั้น เป็นคำอุทานที่แสดงอาการอะไรคะ ตกใจใช่ไหมคะ ข้อต่อไปกันเลย จุดจุดจุด ฉันได้รางวัลชนะเลิศ น่าจะเป็นอารมณ์ไหนเนี่ย ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ1นะคะ ชโย ฉันได้รางวัลชนะเลิศนั่นเองนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงอาการดีใจค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบลงไปแล้วสำหรับการทำแบบฝึกสมองลองทดสอบ ถูกทุกข้อกันไหมคะ ถ้าถูกทุกข้อนะคะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเนี่ยเรามาลองทำใบงานมีชีวิตกันดีกว่านะคะ มีชีวิตยังไงนักเรียนให้ลองสแกน QR code ด้านหน้า เข้าไปทำใบงานแล้วกด finish จากนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถทราบคะแนนตัวเองได้ทันทีเลยนะคะ เข้าไปทำกันเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนในเรื่องคำอุทาน เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหม ถ้าสนุกนะคะ ในคราวหน้าเนี่ยก็ลองติดตามชมกันนะคะ ว่าคุณครูเนี่ยจะมาสอนในเรื่องอะไร คุณครูขอฝากช่องทางการเรียนรู้กับนักเรียน2ช่องทางด้วยกันนะคะ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้เข้าไปติดตามเนื้อหาดีๆที่คุณครูเอาลงนะคะ ได้แก่ YouTube ช่องภาษาไทยฮาเฮกับครูเกรล่า และช่อง Facebook นะคะ เป็นเพจชื่อภาษาไทยฮาเฮกับครูเกรล่าค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย